สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะชวนมาทำขนมข้าวแต๋นน้ำแตงโม เป็นสูตรที่ทำง่าย สามารถทำกินทำขายสร้างอาชีพได้ บอกละเอียดทุกขั้นตอน สำหรับมือใหม่ก็ทำได้ค่ะ ไปเริ่มทำกันเลยนะคะ ในขั้นตอนแรกเราก็จะนำแตงโมไปหั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้ก่อนค่ะ เพราะในขั้นตอนนี้เราจะนำมาบีบเอาเฉพาะน้ำผ่านกระชอนตาถี่แบบนี้ เราจะกรองเอาเฉพาะน้ำนะคะ เราจะไม่เอาส่วนที่เป็นเนื้อค่ะ พอได้น้ำแตงโมแบบนี้แล้ว จากนั้นเราก็จะไปเตรียมส่วนผสมมูลข้าวกันเลยค่ะ ส่วนผสมทั้งหมดก็จะมีประมาณนี้ เสร็จแล้วตั้งกระทะจากนั้นก็ใส่น้ำแตงโมลงไปค่ะ จากนั้นตามด้วยน้ำเปล่า น้ำตาล ในวันนี้เราใช้เป็นน้ำตาลทรายขาว หรือใครจะใช้เป็นน้ำตาลอย่างอื่นก็ได้ค่ะ เสร็จแล้วใส่เกลือ ใบเตยมัด เราจะใส่ใบเตยมัดลงไปด้วยนะคะ จะได้ช่วยเพิ่มความหอม แต่ถ้าใครไม่มีก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ค่ะ จากนั้นเปิดไฟ ในขั้นตอนนี้เราจะใช้เป็นไฟกลาง ต้มไปจนกว่าน้ำแตงโมจะเดือดขึ้นมา ตอนนี้เราก็ได้ต้มน้ำแตงโมมาจนเดือดแบบนี้แล้วนะคะ จากนั้นก็ปิดไฟ สำหรับในขั้นตอนนี้เราจะต้มน้ำแตงโม เพื่อให้กลิ่นแตงโมของเราได้มีความชัดเจนขึ้นมาค่ะ พอเราปิดแก๊สเสร็จจากนั้นเราก็จะยกออกไปพักไว้ก่อนค่ะ เสร็จแล้วในขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาเตรียมนึ่งข้าวกันเลยค่ะ สำหรับในส่วนของตัวข้าววันนี้เราใช้เป็นข้าวเหนียวเก่านะคะ ก็ให้เรานำข้าวสารเหนียวเก่ามาแช่ทิ้งไว้ข้ามคืน พอข้ามคืนแล้วจากนั้นเราก็จะนำมาล้างน้ำให้สะอาดค่ะ สำหรับในส่วนของตัวข้าวนะคะ ย้ำเลยนะ จะต้องใช้เป็นข้าวสารเหนียวเก่าจะได้ทำง่ายค่ะ เสร็จแล้วในขั้นตอนนี้เดี๋ยวเราจะล้างข้าวให้สะอาดล้างจนกว่าน้ำจะใสดี เสร็จแล้วค่อยมาดูกันค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ล้างข้าวสะอาดแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะนำไปใส่หวดกันเลย สำหรับในขั้นตอนนี้เราจะต้องนำหวดของเรานะคะ ล้างน้ำให้เปียกให้แฉะเลยนะ ทำแบบนี้ข้าวของเราจะได้ไม่ติดหวดค่ะ หรือในขั้นตอนนี้ถ้าใครไม่มีหวดหรือว่าไม่สะดวกใช้แบบนี้ก็สามารถใช้เป็นซึ้งได้นะคะ ก็ให้ใช้ผ้าขาวบางรองค่ะ พอหวดของเราเปียกดีแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะนำข้าวเทใส่ลงไป จากนั้นก็ให้เราราดน้ำอีกรอบค่ะ เพื่อให้ข้าวของเรานะคะไม่ติดหวด พอล้างข้าวเสร็จแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะนำมานึ่ง โดยในขั้นตอนนี้เราก็ได้ตั้งหม้อนึ่งรอแล้วนะคะ เสร็จแล้วก็ให้เรานำข้าวนะคะ วางลงไป แล้วก็นำฝาหม้อมาปิดแบบนี้ค่ะ เราจะใช้เวลานึ่งอยู่ที่ สิบห้า นาที แต่ถ้านึ่งข้าวเยอะกว่านี้ก็ต้องใช้เวลานึ่งนานหน่อยนะคะ พอนึ่งข้าวมาครบ สิบห้า นาที จากนั้นเราก็จะมาเปิดดูค่ะ ตอนนี้ข้าวของเราก็สุกแล้วนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะกลับด้าน ในขั้นตอนนี้เราจะต้องกลับด้านด้วยนะคะ ข้าวของเราจะได้สุกเสมอกันดี พอกลับด้านข้าวเสร็จเราก็จะใช้ไม้พายนะคะ เกี่ยข้าวเล็กน้อยค่ะ พอเกี่ยเสร็จแล้วจากนั้นเราก็จะปิดฝาหม้อ แล้วก็นึ่งต่อไปอีก สิบห้า นาที เพื่อให้ข้าวของเราสุกเสมอกันดีค่ะ ตอนนี้เราก็ได้นึ่งข้าวมาครบเวลาแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะนำข้าวของเราไปโมนกันเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะเทข้าวลงไปในชามผสม จากนั้นก็ใช้ไม้พายเกี่ยเล็กน้อยค่ะ ทำแบบนี้จะช่วยทำให้เราผสมง่าย จากนั้นก็นำน้ำแตงโมที่เราต้มพักไว้นะคะ ใส่ลงไป สำหรับในขั้นตอนการโมนข้าว แนะนำให้โมนตอนที่ข้าวยังร้อนๆแบบนี้ค่ะ เพราะจะทำให้ข้าวของเราโมนง่าย ที่สำคัญเม็ดข้าวของเราก็จะร่วนซุยออกแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วในขั้นตอนนี้เราจะรีบโมนข้าวนะคะ เพื่อให้เม็ดข้าวของเราร่วนซุยดีค่ะ ถ้าสังเกตว่าข้าวของเราจับตัวกัน ก็ให้เราใช้ทัพพีนะคะ กดบี้ให้เม็ดข้าวของเราหลุดออกจากกันค่ะ พอเม็ดข้าวหลุดออกจากกันดี ต่อไปเราก็จะใส่ผงฟูค่ะ สำหรับในขั้นตอนนี้เราจะใส่ผงฟูลงไปด้วย จะช่วยทำให้เม็ดข้าวของเราฟู แล้วก็กรอบไม่อมน้ำมันค่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวในขั้นตอนนี้เราจะคนผสมไปจนกว่าส่วนผสมทุกอย่างจะเข้ากันดี เสร็จแล้วค่อยมาดูกันค่ะ ตอนนี้เราก็ได้โมนข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะพักข้าวไว้ สิบห้า นาที เพื่อให้เม็ดข้าวของเราได้ดูดซึมเอาส่วนผสมค่ะ ตอนนี้เราก็ได้พักข้าวครบเวลาแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะมาเริ่มทำขั้นตอนขึ้นรูปกันเลยค่ะ ก็ให้เรานะคะเตรียมในส่วนของตัวน้ำแล้วก็ตัวพิมพ์ ในส่วนของตัวพิมพ์เราจะแช่ไว้ในน้ำแบบนี้นะคะ เพื่อไม่ให้เม็ดข้าวของเราติดพิมพ์ค่ะ จากนั้นก็ใช้ถุงพลาสติกหรือว่าถุงร้อนนะคะ วางรองแบบนี้เพื่อกันข้าวของเราติดเขียงหรือว่าติดภาชนะค่ะ สำหรับในส่วนของตัวพิมพ์ อันนี้เราใช้เป็นท่อ พี วี ซี นะคะ ก็สั่งให้ร้านเขาทำให้ค่ะ ส่วนขนาดเราก็ใช้เป็นเบอร์สามนะคะ ส่วนความหนาบางเราก็ใช้อยู่ที่หนึ่งมิลค่ะ อันนี้ก็ความชอบของแต่ละคนนะ ใครชอบหนาชอบบางประมาณไหนก็สั่งเขาทำให้ได้เลยค่ะ โอเคค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่ข้าวนะคะ ลงไปก็กระจายให้ทั่วพิมพ์แบบนี้นะคะ จากนั้นก็ให้เรากดลงไปเล็กน้อยค่ะ ในขั้นตอนนี้ไม่แนะนำให้กดแรงเกินไป เพราะจะทำให้เม็ดข้าวของเราอัดแน่น เวลาที่นำไปทอดข้าวของเราจะไม่ฟูค่ะ สำหรับในขั้นตอนการกดแผ่นข้าวนะคะ ต้องใช้เทคนิคเล็กน้อยนะคะ ถ้าใครที่ยังไม่เคยทำก็แนะนำให้ลองผิดลองถูกไปก่อนนะ พอกดแผ่นข้าวเสร็จเราก็จะนำแผ่นข้าวของเรานะคะ มาวางตรงตะแกรงแบบนี้ที่เราเตรียมไว้ ในส่วนของตัวตะแกรงนะคะ ถ้าใครไม่มีก็สามารถใช้เป็นอย่างอื่นได้ค่ะ เสร็จแล้วในขั้นตอนต่อไปเราก็จะทำให้ดูอีกหนึ่งแผ่นนะคะ ก็นำพิมพ์มาวางไว้ถุงร้อนแบบนี้ จากนั้นก็นำเม็ดข้าวนะคะ มากระจายให้ทั่วค่ะ สำหรับในส่วนของตัวข้าวนะคะ เราก็จะใส่ลงไปประมาณหนึ่งช้อนแกง หรือว่าเยอะกว่านั้นเล็กน้อยค่ะ ก็เอาเป็นว่าให้เรากระจายให้ทั่วนะคะ ถ้าสังเกตว่าแผ่นบางเกินไปก็ให้เราหยิบข้าวมาเติมได้อีกค่ะ พอกระจายเม็ดข้าวทั่วพิมพ์แล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะนำฝากระปุกมากดลงไปเล็กน้อยค่ะ สำหรับในส่วนของฝากระปุกนะคะ เราก็ซื้อมาจากร้านค้าที่เขาขายทุกอย่าง ยี่สิบ บาทค่ะ โอเคค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ ต่อไปเราก็จะทำให้เสร็จ เสร็จแล้วค่อยมาดูกันค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ขึ้นรูปแผ่นข้าวแต๋นเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ จากนั้นเราก็จะนำไปตากแดดจัดๆไว้ สอง วัน หรือในขั้นตอนนี้ถ้าใครไม่มีแดดตากนะคะ ก็ตากไปจนกว่าแผ่นข้าวของเราจะแห้งดีค่ะ เดี๋ยวในขั้นตอนนี้เราจะใช้เวลาตากแผ่นข้าวอยู่ที่ สอง วัน โดยการตากแดดจัดๆค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ตากแผ่นข้าวของเราไว้ทั้งวันแล้วนะคะ แผ่นข้าวของเราก็แห้งแล้วแต่ยังไม่แห้งดี เราจะตากอีกหนึ่งวันค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ใช้เวลาตากแผ่นข้าวอยู่ที่ สอง วันแล้วนะคะ แผ่นข้าวของเราก็แห้งดีแล้ว หรือในขั้นตอนนี้ถ้าใครที่ทำแผ่นหนาเกินไป ก็ต้องตากไปจนกว่าแผ่นข้าวของเราจะแห้งดีค่ะ พอแผ่นข้าวของเราแห้งดี จากนั้นเราก็จะนำไปทอดกันเลยค่ะ สำหรับในขั้นตอนนี้จะสังเกตว่าแผ่นข้าวของเราไม่แตกสักแผ่นเลยนะคะ ถ้าทำตามสูตรนี้รับประกันว่าแผ่นข้าวไม่แตกค่ะ เสร็จแล้วในขั้นตอนนี้เราก็จะใส่น้ำมันลงไปนะคะ จากนั้นก็เปิดไฟก็ให้เราใช้เป็นไฟแรงก่อนนะคะ รอจนกว่าน้ำมันจะร้อนขึ้นมา พอน้ำมันร้อนได้ที่ จากนั้นเราค่อยมาทอดแผ่นข้าวกันค่ะ ตอนนี้น้ำมันก็ร้อนได้ที่แล้วนะคะ จากนั้นก็ให้เรานำแผ่นข้าวลงไปทอดค่ะ วิธีการทดสอบว่าน้ำมันใช้ได้หรือยัง ก็ให้เราใช้เม็ดข้าวนะคะ ใส่ลงไป ถ้าเม็ดข้าวของเราลอยตัวขึ้นมา ฟูตัวขึ้นมาเร็วก็แสดงว่าน้ำมันใช้ได้ค่ะ พอน้ำมันใช้ได้นะคะ จากนั้นก็ให้เราใส่แผ่นข้าวลงไป ก็ให้เรากดแบบนี้ด้วยนะคะ เม็ดข้าวข้างในจะได้ฟูตัวดีค่ะ พอตักแผ่นข้าวขึ้นมาเสร็จ จากนั้นเราก็จะนำแผ่นข้าวลงไปทอดอีกนะคะ ก็ให้เราทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าแผ่นข้าวของเราจะหมด หรือในขั้นตอนนี้ถ้าใครทำแล้วทานไม่หมดก็สามารถเก็บแผ่นข้าวแห้งไว้ได้ค่ะ สำหรับในขั้นตอนการทอดแผ่นข้าวนะคะ แนะนำให้กดลงไปด้วย ข้าวที่อยู่ข้างในจะได้สุกเสมอกันดีค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ทอดแผ่นข้าวเสร็จแล้วนะคะ แต่เราไม่ได้ทอดหมดนะ เราก็จะเก็บไว้ค่ะ สำหรับในขั้นตอนนี้ ถ้าใครที่ทานไม่หมดนะคะ ก็ให้เราเก็บใส่ภาชนะที่มีฝาปิดให้สนิท ก็เก็บไว้ได้นานเป็นปีเลยนะคะ แต่สำหรับแผ่นข้าวที่เราทอดเสร็จแล้วนะคะ ก็จะสามารถเก็บไว้ได้หนึ่งเดือน ถ้าใช้น้ำมันใหม่นะคะ เสร็จแล้วในขั้นตอนนี้เราก็จะพักแผ่นข้าวไว้ให้คลายร้อนก่อนค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาทำในส่วนของตัวน้ำตาลราดหน้าข้าวกันนะคะ ส่วนผสมทั้งหมดก็จะมีประมาณนี้เลยค่ะ จากนั้นก็ตั้งหม้อ ในขั้นตอนนี้เรายังไม่ได้เปิดไฟนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไป ในวันนี้เราใช้เป็นน้ำตาลมะพร้าวอย่างดี ถ้าใครไม่มีก็สามารถใช้เป็นน้ำตาลปี๊บได้ค่ะ เสร็จแล้วก็ใส่น้ำตาลเฉาก๊วยลงไป หรือว่าน้ำตาลโอถึงน้ำตาลแดงค่ะ สำหรับในส่วนของน้ำตาลเฉาก๊วยนะคะ เราจะใส่ลงไปเพื่อให้ตัวสีน้ำตาลของเรามีความเข้มขึ้นมาค่ะ ตามด้วยน้ำเปล่า เกลือ พอใส่ส่วนผสมลงไปครบแล้ว จากนั้นเราก็จะเปิดไฟ ในขั้นตอนนี้เราจะใช้เป็นไฟอ่อนสุดนะคะ แล้วก็เคี่ยวไปจนกว่าน้ำตาลของเราจะละลายค่ะ สำหรับในส่วนของน้ำตาลที่ใช้หยอดหน้าขนมข้าวแต๋นนะคะ แนะนำให้ใช้เป็นน้ำตาลมะพร้าวหรือว่าน้ำตาลปี๊บเท่านั้น อย่าใช้เป็นน้ำตาลทราย เพราะถ้าใช้น้ำตาลทรายจะทำให้น้ำตาลแข็งนะคะ เวลาทานจะทานยาก แนะนำให้ใช้เป็นน้ำตาลอ้อยหรือว่าน้ำตาลปี๊บแบบนี้ค่ะ พอเราเคี่ยวมาได้สักพักตัวน้ำตาลก็ละลายหมดแล้วนะคะ ก็จะได้ลักษณะประมาณนี้เลย จากนั้นก็ให้เราปิดแก๊สค่ะ พอปิดแก๊สเสร็จนะคะ ก็อย่าเพิ่งนำไปหยอดเลยนะคะ ก็ให้เราพักไว้ให้ตัวน้ำตาลเซ็ตตัวก่อนค่ะ เพราะถ้าเรานำน้ำตาลที่ร้อนๆแบบนี้ไปหยอดตัวหน้าขนมนะคะ ตัวน้ำตาลจะไม่เป็นเส้น ตัวน้ำตาลจะซึมลงในเม็ดข้าวค่ะ อันนี้คือเคล็ดลับสำคัญเลยนะคะ เราบอกละเอียดทุกขั้นตอนไม่กักสูตรค่ะ ถ้าใครจะนำไปทำขายก็สามารถทำขายได้นะคะ ตอนนี้เราก็ได้พักน้ำตาลไว้จนเซ็ตตัวแล้วนะคะ มีลักษณะความข้นเหนืดประมาณนี้ค่ะ จากนั้นเราก็จะนำมาหยอดบนหน้าขนม สำหรับในส่วนของตัวเส้นน้ำตาล ใครที่ชอบเส้นหนาใหญ่นะคะ ก็ให้เราหยอดช้าๆ แต่ถ้าใครที่ชอบเส้นเล็กนะคะ ก็ให้เราหมุนตัวน้ำตาลเร็วๆค่ะ ก็จะทำให้เส้นของน้ำตาลเล็ก หรือลวดลาย ถ้าใครที่ชอบลวดลายประมาณไหนก็ให้หยอดประมาณนั้นเลยนะคะ อันนี้ก็ตามความชอบค่ะ อันนี้เราจะทำเส้นเล็กให้ดูนะคะ ก็จะหยอดเร็วๆแบบนี้ค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวในขั้นตอนนี้นะคะ เราก็จะหยอดไปจนกว่าแผ่นข้าวของเราจะหมดนะคะ เสร็จแล้วค่อยมาดูกันค่ะ ตอนนี้เราก็ได้หยอดแผ่นข้าวแต๋นหมดแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะพักไว้ให้น้ำตาลเซตตัวแข็งตัวดีก่อน เสร็จแล้วค่อยมาดูกันค่ะ ตอนนี้เราก็ได้พักน้ำตาลไว้จนเซตตัวแล้วนะคะ ก็จะได้ลักษณะประมาณนี้เลย พอเราพักไว้จนน้ำตาลเซตตัวดีแบบนี้แล้วนะคะ จากนั้นก็ให้เรานำไปบรรจุใส่ภาชนะที่เราเตรียมไว้ได้เลยค่ะ หรือจะใส่เป็นภาชนะอย่างอื่นก็ได้ค่ะ ก็เสร็จลงไปเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับวิธีทำข้าวแต๋นน้ำแตงโม สูตรนี้เป็นสูตรที่ทำง่าย สามารถทำกินทำขาย หรือจะทำเป็นของฝากก็ได้ค่ะ สำหรับอัตราส่วนผสมนะคะ เดี๋ยวเราจะแปะไว้ให้ด้านล่างของคลิป สามารถกดดูได้ตรงคำว่าเพิ่มเติมค่ะ สำหรับวันนี้เราก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้นะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ